สวัสดีครับผมชื่อน้องปุณครับนี่มาเก็บพริกกันแป้งสวัสดีคุณผู้ชมเร็ว แป้งแป้งหอม แป้งสวัสดีคุณผู้ชมเร็ว
สวัสดีค่ะ
เก็บพริกกันอยู่นะครับ
วันนี้เรามาเก็บพริกที่สวนนะคะ
ตาบน ตาแพน
ตะบัว
เจ๊ติ๋มอยู่นู่น ตาบนนี่นู่นลุงละอ้วนมาก เฮ้ยแม่หอมที่ตรงนั้นเต็มเลย ตรงนู้น
นี่ลุงละอ้วนมาก
หมูหยองอ่ะ
โอ้โห นี่น้องแป้งหอมผู้เจ็บไม่หวั่นไหว เอ้าตะกล้อง นี่ถ่ายพริกถ่ายพริกนี่พริกแบตตะเพน มามาค้างคือที่นี่สี่วัน
อย่างเยอะ
ที่ดัง
เอเต็มอยู่เป็นไงบ้าง
พริกด่างเลยลูกใบด่างเนี่ย
เขามัดจำไปแล้วสองล้านหนึ่ง โอนโอนเงินมาให้แล้ว บอกเลยโอนเงินมาแล้วทุกคน
ฮะ
ที่ด่างเขามัดจำไปแล้วสองล้านล้านหนึ่งโอนเงินมาแล้ว เดี๋ยวอีกล้านหนึ่งก็รับมาของที่ใจ
พริกใบด่างเนี่ยลูกก็ถ่าย
มันจะเป็นบ้าตาย มาไปเก็บพริกตรงไหน
ตัว ปั้นปั้นปั้นนี่ ตัวคนนั้นคนคนตัวอะไร
เดี๋ยวเราไปเก็บพริกตรงนู้นกันครับ
ช่วยกันหน่อย
โอ้ย นี่พริกตรงนี้เพียบเลย
พันไม่อยาก
เด็ดให้หมดเลยครับ ไม่ต้องให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวเลยเออแต่จะเหลือเก็บไว้ก็ได้
เข้ามาเขาเลย
ให้เราเก็บไว้ดวงหน้า
เขามาจำไม่ได้หาเงินได้หาเงินอะไรใครแสน
ผมเจอพริก
ใส่เสื้อวะ อะไรอ่ะ
วิ่งตัวสายเลย
อะไร
ปิดคลิปยังคุณ
จังเลยอืมคุณผู้ชม
หันกล้องไปหาตาหน่อย
ไป แบบไม่ได้ประโยชน์นี่พริก แต่บุญบอกว่าหยิบ
ได้ได้
เจ๊ๆเป็นไงบ้างตรงนู้นอ่ะ
ไปเก็บพันปี
เจ๊ๆเป็นไงบ้างตรงนู้น
ถังมา
ก็เยี่ยมมากเลยครับ อืมเก็บขาพ่อตายไปด้วย เยี่ยมเลย <laughs> อ่ะพริกสีน้ำตาล
โอ้ยต้นนี้ล้ม
ไปอ่านได้ไหมเนาะ ไม่รู้เนาะ
ผ่านห้องคุณดู
พี่เห็นพริกสีน้ำตาลอ่ะ
มันดินอันนี้มันดินภูเขาเนาะดิน
ใครเขาก็เคยเห็น
มาเดี๋ยวเก็บพริกกัน
นกตะกี้ ที่สวนวัดนี่ดินดินนั่น
พริก เฮ้ยน่ารักตะมุตะแม่
งามอยู่ ในเขี้ยวกันล่างเขาเป็นปลูกเส้นที่ไหนวะ อยู่กันล่างเขาลงกันล่างกันเลย
อื ม
ผมลายปวดผมลาย
หล่อเราแฟนที่เธอนั้นหลับตาจะไปหายายติ๋มบ้าง
โอ้โห
ถ่ายกับใครไม่ถ่ายไปถ่ายพี่เอง ถ่ายกับใครไม่ถ่ายถ่ายกับพี่เอง โอ้ย โอ้ยเครื่องแม่ร้อนแล้วเนี่ย ตันตันเตัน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  โอเคไหมยายติ๋ม
โอเคค่ะ
ช่วยไหมเนี่ย
ทุเรียน ทุเรียนยังไม่ได้ผล
ทุเรียนอยู่ไหนก็ไม่รู้
ทุเรียนเพิ่งจะปลูกยังไม่ยังไม่ออกลูก
มันจะปู
เก็บพริกขายก่อน
เจ็บเจ็บดอกเจ็บอะเจ็บตรงเนี้ย
อ้าวทำไมล้มอ่ะลูก
เจ็บ
เก็บพริกในสวนทุเรียน ปลูก ปลูกพริกขายก่อน รอทุเรียน
โอ้ยร้อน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 เครื่องแม่งจะระเบิดแล้วเนี่ย
น้องอย่าเด็ดก้านมันมาถือเอาแต่ เอาแต่รากมันก็พอ
พริก
หมดแล้วเหรอ
มา ตรงนู้นตรงนู้นมีเพียบเลย น่าจะใช่นะเพราะน้องบุญเก็บไม่เสร็จ มา
เด็ดหล่นจากมือ
คลิปตก จำได้ว่าว่าตรงนู้นน่ะ มีพริกอยู่ มาช่วยยายติ๋มเก็บพริกกันเพราะว่ายายติ๋มเหนื่อยแน่นอนยายติ๋มแก่แล้ว
ยังยังไม่แก่มาบอกยายแก่ได้ไง
แซวเล่น แซวเล่นแซวเล่น เดินแหละ ไหนเห็ด
เหตุการณ์แม่ทำอันนี้ กระไอกระทุพูดถังกระมังพริก
ทำไมพริกมันเป็นแบบนี้น่ะ เนี่ยเอ่อ
เหงื่อเต็มตัวแล้วเนี่ย
เอาป้ามาต้องมาป้ามาตอนไหนอะ
ปิดคลิปลงปิดคลิปปิดคลิปเดี๋ยวค่อยเอาถ่ายปิดไว้
แค่นี้ก็จบก่อนนะครับตอนนี้ขอเก็บ
เนี่ย อย่าทำหักนะหักอย่างเงี้ย
ขอเก็บให้เสร็จก่อนร้อนนะ Goodbye